สวด กระเป๋า อร่อย
สองมื้อลูก มื้อนี้กับมื้ออื่น
เอาไปฝากแม่อยู่บ้าน
เป็นจังซี่บ่ ชื่อว่าร้าน เขาว่าข้าวปุ้นแซ่บ นี่มีพี่ๆแนะนำมาด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บนะคะ วันนี้เหมยก็อยู่ที่ร้านเขาว่าข้าวปุ้นแซ่บนะคะ อยู่ที่อุบลนะคะ อยู่พิบูลนะคะ วันนี้นะคะเหมยก็สั่งมาเป็นข้าวปุ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำยาป่า แล้วก็มีผักให้เราแบบนี้เลย มาค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเนาะ ข้าวปุ้น เอามา ก้อนหนึ่งเลย แบบนี้ก่อน กินทีละนิดอะแซ่บ แล้วก็ผักก็จะเป็นก้านจองนะคะก้านจองลวก ใส่เลย แบบนี้เลยค่ะ นี่ เหมือนจะกินเป็นน้ำอันนี้นะคะ เทเลยป่ะคะเทเลยเนาะ นี่ค่ะเทไปเลย แบบนี้เลยค่ะ จะแซ่บบ่
ยาอะไรคะน้ำยา
ขอบคุณสาว เทบักพริกใส่ลงไปนะคะ จะกินแบบสวงๆเลยเนาะ เคยปกติเรากินอยู่บ้านเราใช้มือเนาะ มารอบนี้ใช้ช้อน ต้องกินแบบน้ำเยอะๆ มา ชิม แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ คำตะสวด กระเป๋า หอมน้ำปลาร้ามาก ผักก้านจอง ปกติกินจะใช้มือเนาะวันนี้ใช้ช้อนด้วยจ้ะ อร่อย อร่อยนัวไม่เค็ม อันนี้จริงๆเลย ใครที่ผ่านแถวนี้ด้วยจ้ะ แวะชิมได้เนาะ
ร้านอะไรคะ
เขาว่าข้าวปุ้นแซ่บ
ขอพิกัดหน่อยค่ะ อยู่ตรงไหนคะ
มันอยู่ข้างโลตัสอัน พี่บูลค่ะ แซ่บด้วยจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นร้านที่พี่หมวยแนะนำน้องเลยนะคะ
แซ่บค่ะกิน หลาย
การใส่จับทีละจับอ่ะ มันทำให้แซ่บนะ แซ่บ นี่ค่ะ โอ้ยกระเด็น ไม่ให้เกียรติชุดเราเลยวันนี้ ทำไมกระเด็นไม่ใช่หมวยแล้วเนาะ ผักสดแห้ง
รู้สึกว่าซ่อมจะไม่ถนัด
อร่อย ตากล้องหิวยัง นี่ค่ะ
หิวแล้วค่ะ กินน้ำลายตามแล้วค่ะ
<laughs> น้ำตาสวด <laughs> ที่มาคำว่าดีดใส่หน่วยตา แซ่บอ่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวมาชิมอีกน้ำยาหนึ่ง มา เอาด้วย อีกน้ำยาหนึ่งนะ ใส่ข้าวปุ้นซาวไปทั้งสี่ ใส่ผัก ถั่วงอก น้ำยานี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำยาป่านะคะราดไปจังสี่ อุ๊ยมันมีกากอยู่ข้างล่าง เราต้องใส่กากเนี่ย นี่ค่ะ มา กิน แบบนี้เลย เผ็ดแซ่บมาก เผ็ดปากโปด้วยจ้ะปากตึงๆนะยังไม่หายเลยนะเนี่ยกินปลาร้าแล้ว มาพี่น้อง เรามาชิมน้ำยาป่า ชอบอ่ะข้าวปุ้นมันเป็นก้อนๆนะแล้วมันก็นุ่มมาก เนี่ย อร่อย เข้มข้น อร่อยมาก นัว น้ำยาป่า ชอบทั้งสองอย่างนะคะ
เข้มข้น
แซ่บแห้ง อร่อย ชุดนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้80อ่ะ
80
คุ้มนะ ได้เยอะเลย คำตาสวดอีกแล้ว เห็นได้ว่าปากโปเนาะ
ถึงไหม
หิวด้วยแหละ อร่อยอ่ะ มาพิบูลทั้งทีด้วยจ้ะ ต้องกินข้าวปุ้นซาว มันได้อยู่นะ มาค่ะ
ดูเส้นนะคะเส้น แบบนี้
เส้นเหนียวนุ่มมาก อร่อย แซ่บ อร่อยนัวมาก ไม่เค็มเนาะ
ไม่เหม็นเลย
ได้ซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ แซ่บ เบิ้งพวงสอง
เดี๋ยว
หลายใจแห้ง นี่คือชุดละ80 บาทนะได้เยอะมาก
ไปอะไรบ้านตาม
อร่อย ติดใจอ่ะ ตบท้ายด้วยของหวานนะคะ เป็นลอดช่อง
ลอดช่องน้ำกะทิ
ใช่ น่ากินมาก นะคะ ชิม หอม หอมกะทิ เส้นดึงๆแห้งหน่อย ฟินอ่ะ อร่อยมากลูก
ต้องสั่งกลับบ้านเพิ่ม
อร่อย เรากลับบ้านด้วย อ้วนก็ยอมด้วยจ้ะ
แซ่บแห้งค่ะแซ่บแห้ง
มันไม่หวานเกินอ่ะ ถ้าหวานเกินหนูไม่ค่อยชอบนะคะ อันนี้มันหอมกะทิ แล้วก็หวานแบบพอดีอ่ะ ที่อากาศร้อนๆเนาะ ใส่น้ำแข็งตั้งหน่อย เดี๋ยวไปกินต่อละ
มาแล้ว